ฮัลโหล ในวันนี้นะฮะเราจะมาทำเกมปลูกผักนะครับ โดยใช้ Canva AI นะฮะในการสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแค่ prompt prompt เดียวนะครับ สามารถสร้างเกมปลูกผักได้แบบนี้เลยนะฮะ โดยจะมีทั้งการระบบซื้อขายผักนะครับ แล้วก็เอามาปลูกในแปลงนะฮะ แล้วก็สามารถตอบคำถามนะครับ เพื่อเร่งการเติบโตของผักได้นะฮะ แล้วพอผักโตจนสุดนะครับ เราก็สามารถขายผักเพื่อเอากลับมาเป็นเงิน แล้วเอาเงินนั้นน่ะกลับไปซื้อผักมาขายได้อีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่น่าสนใจมากนะครับ อันดับแรกนะฮะ เราเข้ามาที่ Canva นะครับ จากนั้นเรามาคลิกเลือก Canva AI นะครับ แล้วเราก็เลือกเขียนโค้ดให้ฉันหน่อย จากนั้นนะครับวาง prompt ลงไปนะครับ prompt นี้จะอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สร้างเกมปลูกผักนะครับ มีระบบ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยเงิน สิบ บาทนะครับ ถ้าเงินเหลือ ศูนย์ บาทไม่สามารถซื้อผักได้ แล้วก็สองนะครับ มีระบบซื้อผักชนิดต่างๆ นำราคาผักมาลบออกจากเงินที่มีนะครับ สาม วางเมล็ดผักลงบนแปลงผักได้ อ่า แล้วก็สี่นะครับ รอเวลาเพื่อเก็บผักโตนะครับ ใช้เวลา สิบ วินะครับ สามารถตอบคำถามวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อทำให้ผักโตเร็วขึ้น ตอบถูกลบ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ห้านะครับ โอ๊ย ผมพิมพ์เล็กไปนิดหนึ่ง เก็บผักที่โตแล้วไปขายแล้วได้เงินนะครับ อ่า คูณสองนะครับ ของราคาผักนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ นำเงินนะครับไปซื้อเมล็ดผักนะครับ โอเคนะครับ พร้อมเดี๋ยวที่ผมแก้พิมพ์ถูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไว้ที่ใต้คลิปนะ เมื่อกี้เห็นพิมพ์เลขผิดด้วยเนาะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเรากดส่งนะครับ จากนั้นนะครับ ตัว Canva AI ก็จะรันโค้ดเขียนโค้ดให้เราแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่นะฮะ เขียนโค้ดแบบนี้เลยนะครับ ก็รอจนเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีระบบซื้อผักนะครับ นี่นะฮะ กดซื้อแล้วก็จะลบออกจากเงินที่มีนะครับ แล้วก็สามารถวางลงไปได้นะครับ ตอบคำถามนะครับ เพื่อเร่งเวลานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าโอเคแล้วนะครับ เราก็กดใช้ในดีไซน์นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้น Canva ก็จะทำการเซฟลงมานะครับ ไว้ในตัว Account ของเรานะครับ เรามากดที่เผยแพร่เว็บไซต์นะครับ กดเผยแพร่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตัวเกมของเราจะถูกเผยแพร่ในลักษณะของเว็บแอปนะครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเอาลิงก์นี้เนี่ยไปเผยแพร่ให้เด็กๆ หรือว่าคนอื่นเล่นได้นะครับ หรือเราจะกดดูเว็บไซต์แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่เราเผยแพร่แล้ว มันก็จะมีทั้งความคมชัดแล้วก็ความลื่นไหลกว่าที่เราเล่นใน Canva นะครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ ระบบพอชี้แล้วมันแบบมีแอนิเมชันของตัว ยู ไอ ด้วยนะ อ่า เรากดซื้อมานะครับ นี่ซื้อเงินก็ลบจากข้างบนนะ อ่า อันนี้ไปปรับใส่กับวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยนะครับ วางลงไปในแปลงผักนะครับ อ่า แครอทวางลงไปนะครับ เนี่ย มันจะนับเวลาถอยหลังนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันของ ยู ไอ ด้วยนะ อ่า เรากดคลิกเพื่อเราตอบคำถามนะครับ ถ้าตอบถูกเวลาก็ลดลงนะครับ อันนี้กำลังโตนะครับ จากต้นอ่อนกันนี้กำลังเป็นอะไรต้นกลางเหรอ <laughs> ต้นกลางแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่โตเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดเก็บนะครับ เงินเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ คูณสองนะครับ อ่า ตัวนี้นะก็เราก็ตั้งได้นะ ใน prompt นั่นแหละ เราจะตั้งให้เป็นคูณ หนึ่งจุดห้า หรือคูณ หนึ่งจุดสอง อะไรนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆไปทำกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ